ข่าวลือที่ทำให้แฟนๆซัมซุงต้องตั้งคำถามอย่างหนักใจ Galaxy S26 Series อาจยังคงใช้กล้องหน้าความละเอียด 12MP ตัวเดิม แต่เดี๋ยวก่อนนี่แหละคือจุดที่หลายคนอาจมองข้าม และทำให้เกิดความสงสัยว่าซัมซุงกำลังเดินหน้าพัฒนาอย่างจริงจังหรือแค่ย่ำอยู่กับที่ ล่าสุดโรเลนคอนนักปล่อยข่าวหลุดชื่อดังได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจว่าสมาร์ทโฟนในตระกูล Galaxy S26 Series ทุกรุ่นจะยังคงใช้กล้องหน้าความละเอียด 12MP พร้อมระบบโฟกัสอัตโนมัติ Autofocus เหมือนกับที่ใช้มาตั้งแต่ Galaxy S23 S24 และ S25 ซึ่งหมายความว่าเป็นปีที่ 4 ติดต่อกันแล้ว ที่ Samsung ไม่ได้อัปเกรดกล้องหน้าของสมาร์ทโฟนเรือธงเลยแม้แต่น้อย เรื่องนี้ยิ่งทำให้แฟนๆ รู้สึกผิดหวังมากขึ้น เมื่อย้อนกลับไปดู Galaxy S22 Ultra ที่เคยติดตั้งกล้องหน้าความละเอียดสูงถึง 40MP มาแล้ว ซึ่งให้ภาพที่คมชัด และรายละเอียดมากกว่าอย่างชัดเจนแม้ว่ากล้องหน้า 12MP ในปัจจุบันจะยังคงถ่ายภาพได้ดีมีสีผิวที่ดูเป็นธรรมชาติ และมีช่วงไดนามิกที่ยอดเยี่ยมแต่การที่ไม่มีการพัฒนาด้านฮาร์ดแวร์เลยเป็นเวลานานถึง 4 ปีอาจทำให้สมาร์ทโฟนเรือธงซีรีส์นี้ดูเหมือนขาดความสดใหม่ และน่าตื่นเต้นไปอย่างมาก และนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่ทันสังเกต ข่าวลือยังบอกอีกว่ากล้องหลังของ Galaxy S26 ก็อาจจะมีการปรับปรุงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น โดยอาจยังคงใช้กล้อง telephoto 3x ความละเอียด 10MP ตัวเดิม ซึ่งหลายคนต่างก็หวังว่าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนกว่านี้ ในส่วนของกล้องหลังแต่ทั้งหมดนี้ยังต้องรอดูการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเพื่อยืนยันว่า Samsung จะเลือกเดินหน้าพัฒนาอย่างจริงจังหรือยังคงยึดติดกับสเปคเดิมๆ แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับข่าวลือนี้ คุณคิดว่า Samsung ควรจะทุ่มเทพัฒนาเทคโนโลยีกล้องหน้าและกล้องหลังให้ก้าวกระโดดมากกว่านี้หรือไม่ หรือว่าการรักษาความเสถียรและประสิทธิภาพที่ดีอยู่แล้ว ก็เพียงพอแล้ว มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย